แค่นี้ นิ่ง คิดให้ถูกครับ อือฮึ นี่ได้สมาร์ท หนึ่งถูกต้อง มือซ้ายสมาร์ท หนึ่งถูกต้องมา คอตรง มองลูก อย่าขยับมือแล้ว ปึ๊บนั่งวางปึ๊บ หนึ่ง นิ่ง
Honey, honey, and I go and go, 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 go.
แล้ว
เบียปิกาจูแอนเบียลูกหน่อยจีเป็น
แล้วนี่ไปข้างหน้า จำได้ไหม เท้าตำแหน่งเท้า set up ฮิต มือ ขึ้น ลง
เป็นเด็กที่ใช้โปรเปลืองมาก
ทำไม่ได้ ตั้งใจนะฮึดเดียว กิฟ
เท้าก่อนดูเท้าแนวเท้า
กิฟเท้า มือ
เสียใจด้วย